ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ลงทะเบียนยังไม่มีกำหนดวันชัดเจน ดังนั้นกลุ่มที่ถือบัตรปัจจุบันยังคงได้รับเงินช่วยเหลือต่อเนื่อง การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรคนจนรอบใหม่ เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ สอง ปี หลังจากที่รอบล่าสุดได้เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้นั้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ขณะนี้ยังไม่สามารถกำหนดวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะยังอยู่ระหว่างการพิจารณาหลักเกณฑ์การใช้ชีวิตวัดความยากจน จากปัจจุบันที่กำหนดเกณฑ์รายได้ทั้งปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือไม่เกินวันละ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ก็ยังคงได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ วงเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทประกอบไปด้วย ช่วยค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ช่วยค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ได้ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ช่วยมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ช่วยมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับคนกลุ่มเดิมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปัจจุบันจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใด ทางกระทรวงการคลังจะนำรายชื่อไปคัดกรองอัตโนมัติ เพียงแต่ว่าหากใครไม่เข้าเกณฑ์ใหม่ที่จะกำหนดรอบนี้ ก็จะไม่ได้สิทธิในรอบต่อไป กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่าจะเปลี่ยนแปลงเกณฑ์นี้หรือไม่ สำหรับเกณฑ์เดิมที่ใช้คัดกรองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบก่อนหน้านี้คือ หนึ่ง ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง รายได้ต่อปีของบุคคลและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเงินฝาก สลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของภาครัฐ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกัน สาม ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท สี่ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ห้า กรณีไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ หก ไม่มีบัตรเครดิต เจ็ด ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสส และสว สำหรับช่องทางการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบใหม่ กระทรวงการคลังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนต่อไป